เกิดเป็นคนควรตั้งตนไว้ชอบ ประกอบกุศลกิจเลี้ยงชีวิต มีศรัทธา ฝึกกายวาจา จิต เว้นปาปมิตร คบบัณฑิตชน ท่านสาธุชน ผู้สนใจ ฟังธรรมะ วันนี้อาตมภาพจะได้บรรยายธรรมะเรื่องการตั้งตนไว้ชอบ ที่พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสไว้ในมงคลสูตร และในขุททกนิกายขุททกปาฐะ เพื่อให้ท่านผู้ฟังธรรมะได้นำเอาไปปฏิบัติในการดำรงชีวิตให้เกิดประโยชน์ทั้งในโลกนี้และโลกหน้า ใจความในพระสูตรพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสว่าคนบางคนในโลกนี้ทำตนผู้ไม่มีศรัทธาให้ตั้งอยู่ในศรัทธา ทำตนผู้ทุศีลให้ตั้งอยู่ในศีล ทำตนผู้มีความตระหนี่ให้ตั้งอยู่ในการบริจาค การตั้งตนดังกล่าวนี้ชื่อว่าตั้งตนไว้ชอบ การตั้งตนไว้ชอบนี้เรียกว่าเป็นมงคล ถามว่าเป็นมงคลได้อย่างไร ตอบว่าเป็นมงคลเพราะเป็นเหตุละเวรที่เป็นไปในปัจจุบันและภายหน้าและประสบอานิสงส์ต่างๆ ในทุกถาสูตร อังคุตตรนิกายปัญจกนิบาต พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสว่าภิกษุทั้งหลาย บุคคลปรารถนาดีพูดกับบุคคลห้าจำพวก ยอมเป็นถ้อยคำที่ไม่น่าชอบใจ คือถ้อยคำของคนที่มีศรัทธา เป็นถ้อยคำที่ไม่น่าชอบใจของคนผู้ไม่มีศรัทธา เพราะผู้ไม่มีศรัทธา เมื่อพูดถึงเรื่องศรัทธา ย่อมขัดข้อง โกรธ แสดงความขุ่นเคือง และความขัดใจให้ปรากฏ เพราะผู้ไม่มีศรัทธา ย่อมไม่ได้ปีติปราโมทย์ที่มีศรัทธาเป็นเหตุ สอง ถ้อยคำของคนผู้รักษาศีล เป็นถ้อยคำที่ไม่น่าชอบใจ ของคนผู้ไม่รักษาศีล เพราะผู้ไม่รักษาศีล เมื่อพูดถึงเรื่องศีลย่อมขัดข้องโกรธแสดงความขุ่นเคือง และความขัดใจให้ปรากฏเพราะผู้ไม่รักษาศีล ย่อมไม่เห็นอานิสงส์ของศีล และย่อมไม่ได้ปีติและปราโมทย์ที่มีศีลเป็นเหตุถ้อยคำของผู้หมั่นเพียรศึกษา เป็นถ้อยคำที่ไม่น่าชอบใจของคน ที่ไม่หมั่นเพียรศึกษา เพราะผู้ไม่หมั่นเพียรศึกษา เมื่อพูดถึงเรื่องการหมั่นเพียรศึกษาย่อมขัดข้องโกรธแสดงความขุ่นเคืองและความขัดใจให้ปรากฏเพราะผู้ไม่หมั่นเพียรศึกษาย่อมไม่เห็นอานิสงส์ของการเรียนการศึกษา และย่อมไม่ได้ปีติและปราโมทย์ที่เกิดจากการเรียนการศึกษา สี่ ถ้อยคำของคนผู้บริจาค เป็นถ้อยคำที่ไม่น่าชอบใจ ของคนผู้ตระหนี่เพราะคนผู้มีความตระหนี่เมื่อพูดเรื่องการบริจาค ย่อมขัดข้องโกรธแสดงความขุ่นเคือง และความขัดใจให้ปรากฏเพราะคนผู้ มีความตระหนี่ ย่อมไม่เห็นอานิสงส์ของการบริจาคและย่อมไม่ได้ปีติและปราโมทย์ที่เกิดจากการบริจาคเป็นเหตุ ห้า ถ้อยคำของคนผู้มีปัญญา เป็นถ้อยคำที่ไม่น่าชอบใจ ของคน มีปัญญาทรามมีมานะทิฏฐิเพราะผู้มีปัญญาทรามเมื่อพูดถึงเรื่องปัญญาย่อมขัดข้องโกรธแสดงความขุ่นเคืองและความขัดใจให้ปรากฏ เพราะคนผู้มีปัญญาทราม ย่อมไม่เห็นอานิสงส์ของปัญญา และย่อมไม่ได้ปีติและปราโมทย์ที่เกิดจากปัญญาเป็นเหตุบุคคลผู้ปรารถนาดีพูดกับบุคคลห้าจำพวกย่อมเป็นถ้อยคำ ที่น่าชอบใจคือ หนึ่ง ถ้อยคำของบุคคลผู้มีศรัทธา เป็นถ้อยคำที่น่าชอบใจของคนผู้มีศรัทธา เพราะผู้มีศรัทธาเมื่อพูดเรื่องศรัทธา ย่อมไม่ขัดข้องไม่โกรธไม่กระด้างไม่แสดงความขุ่นเคืองไม่แสดงความขัดใจให้ปรากฏ ผู้มีศรัทธาย่อมเห็นศรัทธา ที่มีอยู่ ในตนและย่อมได้ปีติและปราโมทย์ ที่มีศรัทธาเป็นเหตุฉะนั้นถ้อยคำของบุคคลผู้มีศรัทธาจึงเป็นถ้อยคำชอบใจ ของผู้มีศรัทธา สอง ถ้อยคำของบุคคลผู้มีศีลเป็นถ้อยคำที่ชอบใจของผู้มีศีลเพราะผู้มีศีลเมื่อพูดถึงเรื่องศีล ย่อมไม่ขัดข้องไม่โกรธไม่กระด้างไม่แสดงความขุ่นเคือง และไม่แสดงความขัดใจให้ปรากฏผู้มีศีลย่อมเห็นความถึงพร้อมแห่งศีลในตน และย่อมได้ปีติและปราโมทย์ที่มีศีลเป็นเหตุ ฉะนั้นถ้อยคำของบุคคลผู้มีศีลจึงเป็นถ้อยคำ ที่ชอบใจของผู้มีศีล สาม ถ้อยคำของบุคคลผู้หมั่นเพียรศึกษา ย่อมเป็นถ้อยคำที่ชอบใจของผู้หมั่นเพียรศึกษา เพราะผู้หมั่นเพียรศึกษาเมื่อพูดเรื่องการเรียนการศึกษา ย่อมยินดีไม่โกรธไม่กระด้าง ไม่แสดงความขุ่นเคืองและไม่แสดงความขัดใจให้ปรากฏ ผู้หมั่นเพียรศึกษาย่อมเห็นประโยชน์ของการศึกษาที่มีในตน และย่อมได้ปีติปราโมทย์ ที่มีการศึกษาเป็นเหตุ ฉะนั้นถ้อยคำของบุคคลผู้หมั่นเพียรศึกษา จึงเป็นถ้อยคำที่ชอบใจของผู้หมั่นเพียรศึกษา สี่ ถ้อยคำของบุคคลผู้บริจาค เป็นถ้อยคำที่ชอบใจของผู้บริจาค เพราะผู้มีการบริจาคเมื่อพูดถึงเรื่อง การบริจาคย่อมพอใจไม่โกรธไม่ขัดเคืองใจ ไม่กระด้าง ไม่แสดงความขุ่นเคืองและไม่แสดงความขัดใจให้ปรากฏผู้มีการบริจาคย่อมเห็นการบริจาคที่มีในตนและย่อมได้ปีติและปราโมทย์ ที่มีการบริจาคเป็นเหตุ ฉะนั้นถ้อยคำของบุคคลผู้บริจาคจึงเป็นถ้อยคำที่ชอบใจ ของผู้มีการบริจาค ห้า ถ้อยคำของบุคคลผู้มีปัญญา เป็นถ้อยคำที่ชอบใจ ของบุคคลผู้มีปัญญา เพราะผู้มีปัญญาเมื่อพูดถึงเรื่องปัญญา ย่อมไม่ขัดข้อง ไม่โกรธ ไม่ขัดเคืองใจ ไม่กระด้าง ไม่แสดงความขุ่นเคือง และไม่แสดงความขัดใจให้ปรากฏ ผู้มีปัญญาย่อมเห็นความถึงพร้อมแห่งปัญญา ในตน และย่อมได้ปีติและปราโมทย์ที่มีความถึงพร้อมแห่งปัญญาเป็นเหตุ ฉะนั้นถ้อยคำของบุคคลผู้มีปัญญา จึงเป็นถ้อยคำที่ชอบใจของผู้มีปัญญา อันหนึ่งในธนสูตรอังคุตตรนิกายปัญจกนิบาต พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสธรรมห้าประการ ว่าเป็นทรัพย์ พระองค์ตรัสว่าภิกษุทั้งหลาย ทรัพย์ห้าประการคือศรัทธา ศีล สุตะ จาคะ ปัญญา ศรัทธาเป็นทรัพย์ได้อย่างไร บุคคลผู้มีศรัทธา เชื่อพระปัญญาตรัสรู้ของพระตถาคต เป็นการน้อมใจปฏิบัติตนตามพระธรรมคำสอนของพระพุทธองค์ ธรรมะที่พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงสั่งสอนในการดำรงชีวิต เช่น อุทานสัมปทา มีความขยันหมั่นเพียรในการประกอบกิจ เลี้ยงชีวิต อารักขสัมปทาถึงพร้อมด้วยการรักษาทรัพย์ที่ตนหามาได้ให้มั่นคง ไม่ให้เป็นอันตราย รักษาการงานของตนไม่ให้เสื่อมเสีย กัลยาณมิตตตา ความเป็นคนมีมิตรดี อันจะช่วยเหลือกัน ไม่คบคนพาล อันจะนำไปสู่ความเสื่อมเสีย ทางชื่อเสียงและทรัพย์สิน สมชีวิตา ความเป็นผู้เลี้ยงชีวิตตามสมควรแก่กำลังทรัพย์ที่ตนหามาได้ ไม่ให้ฝืดเคืองนัก ไม่ให้ฟุ่มเฟือยนัก บุคคลผู้ปฏิบัติได้ตามธรรมะนี้ ก็จะรักษาทรัพย์ที่ตนหามาได้ไว้เป็นอย่างดี เพราะเป็นผู้รู้จักรักษาทรัพย์ รู้เหตุที่ควรเชื่อ เหตุที่ไม่ควรเชื่อ จึงทำให้ไม่ถูกหลอกได้โดยง่าย ถึงแม้ปัจจุบันนี้จะมีมิจฉาชีพมาในรูปแบบต่างๆ ถ้าบุคคล ไม่มีความโลภเชื่อแบบมีเหตุผล ก็จะไม่ถูกหลอกลวงได้โดยง่าย ศรัทธาที่ประกอบด้วยปัญญา จึงเป็นทรัพย์ย่อมเชื่อสิ่งที่ควรเชื่อ เชื่อด้วยเหตุผลที่เป็นไปได้และรู้ว่าเหตุนี้เป็นไปไม่ได้ ศีลเป็นทรัพย์ได้อย่างไร บุคคลผู้รักษาศีล ตามสมควรแก่ภาวะของตน ย่อมได้ทรัพย์ พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสอานิสงส์ของการรักษาศีลแก่ชาวปาตลิคาม ในมหาปรินิพพานสูตรไว้ห้าประการคือ หนึ่ง ย่อมได้โภคทรัพย์สมบัติเป็นอันมาก สอง กิตติศัพท์อันดีงามย่อมขจรขจายไป สาม มีความองอาจเมื่อเข้าไปสู่ชุมชน สี่ ไม่หลงทำกาละกิริยา ห้า หลังจากทำกาละแล้ว ย่อมไปสู่สุคติ ผู้รักษาศีลทำให้ได้ทรัพย์ได้อย่างไร เราจะเห็นได้โดยทั่วไปว่า ไม่ว่าจะหน่วยงานไหน หรือภาคเอกชนใด ก็ตามล้วนต้องการบุคลากรที่มีศีลมีคุณธรรมทั้งสิ้น ดังนั้นในการสมัครเข้าทำงาน หรือแต่งตั้งบุคลากร ประจำตำแหน่งต่างๆ ผู้มีศีลย่อมได้รับการพิจารณาก่อน เพราะเหตุแห่งศีลในตัวเขา ทำให้เป็นบุคคลที่มีความน่าเชื่อถือไว้วางใจ อันเนื่องจากความประพฤติและการแสดงออกอันดีงาม จนเป็นที่ไว้วางใจในสายตาของผู้พบเห็น หรือผู้ร่วมงาน แม้แต่บิดามารดาจะมอบทรัพย์สมบัติให้แก่บุตร ก็เลือกบุตรผู้มีศีลมีคุณธรรมก่อน เพื่อความมั่นใจว่าผู้นี้จะสามารถรักษาทรัพย์สมบัติที่เรามอบให้ได้ และสามารถใช้ทรัพย์ให้เป็นประโยชน์ได้ และผู้รักษาศีลหาทรัพย์ได้มาด้วยความสุจริต ย่อมใช้จ่ายทรัพย์ได้ตามความต้องการ ส่วนผู้ที่ ไม่รักษาศีลได้ทรัพย์มาด้วยความทุจริต เมื่อจะใช้ทรัพย์ก็ต้องหวาดกลัวจะถูกจับได้แม้จะใช้ทรัพย์ทำบุญตนเองก็รู้แก่ใจว่านี้เป็นทรัพย์ที่ได้มาด้วยทุจริต อันหนึ่งผู้ไม่รักษาศีลดื่มสุราเมาขาดสติย่อมเป็นเหตุให้เสียทรัพย์หรือทำผิดกฎหมายร้ายแรงได้ซึ่งจะเป็นเหตุทำให้เสียทรัพย์สุตะการได้ยินได้ฟังมากการเรียนรู้มากเป็นทรัพย์ได้อย่างไร ผู้ที่เรียนมากศึกษามากทั้งยังได้ยินได้ฟังผ่านประสบการณ์มามาก ย่อมมีโอกาสทำงานหาเงินได้มากเป็นธรรมดาที่เราเห็นกันอยู่แล้วจาคะการเสียสละหรือการบริจาคเป็นทรัพย์ได้อย่างไรเป็นธรรมดาบุคคลทั่วไปย่อมไม่ต้องการให้ของตนกับผู้อื่นยิ่งรู้ว่าผู้นี้คิดจะเอาของเราฝ่ายเดียวยิ่งไม่พอใจ ไม่อยากให้เมื่อเราให้เขาก่อนเขาจึงจะให้เราตอบแทน เริ่มแต่ศิษย์ให้ความเคารพครูอาจารย์ ครูอาจารย์จึงจะให้วิชาความรู้บุคคลยิ่งบริจาคมากก็มีคนตอบแทนมากบางคนก็ให้สิ่งของบางคนก็ให้ด้วยการช่วยเหลือพึ่งพาคนที่เสียสละจึงมีโอกาสมากกว่าคนตระหนี่คนตระหนี่ไม่ให้ของแก่ใครๆคิดจะเอาของของเขาอย่างเดียวจึงไม่มีใครคบด้วยทำให้พลาดโอกาสที่จะได้ทรัพย์ปัญญาเป็นทรัพย์ได้อย่างไร เห็นได้ง่ายคนที่มีปัญญา จากการเรียนก็ดีจากประสบการณ์ก็ดีจากความเป็นผู้ฉลาดในการทำงานก็ดี ปัญญารู้จักรักษาตนก็ดี ย่อมสามารถหาทรัพย์ได้มากกว่าผู้ไม่มีปัญญา คนมีปัญญาถึงจะเกิดมาไม่มีทรัพย์ก็ใช้ปัญญาหาทรัพย์ได้คนไม่มีปัญญา เกิดมามีทรัพย์ที่บิดามารดามอบให้ ก็มีโอกาสใช้ทรัพย์หมดเป็นคนยากจนได้ แล้วก็ไม่มีปัญญาหาทรัพย์ พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสไว้เป็นพระคาถาว่า ภิกษุทั้งหลายทรัพย์ห้าประการนี้คือ ผู้ใดมีความเชื่อในตถาคต ตั้งมั่นไม่หวั่นไหว มีศีลอันงาม อันพระอริยะชอบใจ สรรเสริญ มีความเลื่อมใสในพระสงฆ์ และมีความเห็นตรง บัณฑิตทั้งหลายกล่าวผู้นั้นว่า ไม่เป็นคนขัดสน ชีวิตของผู้นั้นไม่เปล่าประโยชน์ เพราะเหตุนั้นผู้มีปัญญา เมื่อนึกถึงคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าทั้งหลาย พึงประกอบศรัทธาศีลสุตะจาคะและปัญญา ความเห็นชอบโดยธรรมเนืองเนืองเถิด อันหนึ่งบุคคลผู้เป็นคฤหัสถ์อยู่ครองเรือน เมื่อปรารถนาจะมาเกิดร่วมกันอีก พึงเป็นผู้มีศรัทธาศีลจาคะและปัญญาเสมอกัน พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสไว้ในปฐมสมชีวิตสูตร ความว่าสมัยหนึ่งพระผู้มีพระภาคเจ้า ประทับอยู่ณ ป่าเพสกะลามคฤทายวัน เมืองสุงกุมารศีสะในภัคคชนบท ครั้งนั้นเวลาเช้าพระผู้มีพระภาคเจ้า ทรงนุ่งห่มแล้ว ทรงถือบาตรและจีวร เสด็จพระพุทธดำเนินไปในนิเวศของคฤหบดีณกุลบิดา ประทับณอาสนะที่เขาจัดถวาย คฤหบดีและคฤหปตานีเข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคเจ้า ถวายอภิวาทแล้วนั่งณที่สมควรส่วนหนึ่ง คฤหบดีกราบทูลว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ จำเดิมแต่ข้าพระพุทธเจ้า แต่งงานกับนกุล มารดาตั้งแต่ยังเป็นหนุ่มเป็นสาวด้วยกันมา ข้าพระพุทธเจ้า ไม่รู้สึกเลยว่าได้ประพฤตินอกใจนกุลมารดาแม้แต่นึกคิดไม่ต้องกล่าวถึงการกระทำ ข้าพระพุทธเจ้าทั้งสองปรารถนา จะได้พบกันทั้งในชาตินี้และชาติหน้า แม้คฤหปตานีก็กราบทูลความอย่างเดียวกัน พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสสอนว่าท่านคฤหบดีและท่านคฤหปตานี ถ้าสามีภรรยาหวังที่จะได้พบกันทั้งในชาตินี้และชาติหน้า ทั้งคู่พึงเป็นผู้มีศรัทธาเสมอกัน มีศีลเสมอกัน มีจาคะเสมอกัน มีปัญญาเสมอกันเถิด ก็จะได้พบกันทั้งในชาตินี้และชาติหน้า ในมงคลสูตรพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสไว้ว่า บุคคลใดเป็นผู้ทุศีล มีความตระหนี่กระทำกรรมเวรใดไว้ บุคคลเหล่านั้นควรได้รับผลกรรมในชาตินี้ หรือชาติหน้า ถ้าพวกชนเหล่านั้นกลับตั้งตนไว้ชอบ ย่อมห้ามผลกรรมหรือ ทำให้ลดน้อยลงได้ ด้วยการตั้งตนอยู่ในคุณธรรมมีศีลเป็นต้น ดุจน้ำป่าไหลท่วมทับน้ำบ่อเล็กฉะนั้น เพราะฉะนั้นการตั้งตนไว้ชอบ พึงเห็นว่าเป็นมงคล ด้วยเหตุนั้นในอรรถกถา ท่านจึงกล่าวว่าการตั้งตนไว้ชอบเป็นมงคล เพราะเป็นเหตุละเวรอันเป็นไปในปัจจุบัน และสัมปรายภพ และได้รับอานิสงส์ต่างๆ เป็นความจริงบุคคลถึงจะมีบุญเก่าที่ทำมาดี ทำให้ไปเกิดในตระกูลสูง มีทรัพย์สินเงินทองมากมาย อยู่ในปฏิรูปประเทศก็จริง แต่ถ้าตนเองตั้งตนไว้ผิด ใครๆก็ไม่อาจช่วยได้ เพราะฉะนั้นบุคคลควรตั้งตนไว้ชอบ แท้จริงจิตที่บุคคลตั้งไว้ชอบ อาจอำนวยสมบัติได้ทุกอย่าง ด้วยเหตุนั้นพระผู้มีพระภาคเจ้าจึงตรัสว่า ปิยชนมีมารดาเป็นต้น ย่อมไม่อาจให้สมบัติใดได้ จิตที่บุคคลตั้งไว้ชอบ ซึ่งเป็นไปในภายในของบุคคลนั้น ย่อมให้สมบัตินั้นได้ จึงตรัสพระคาถานี้ในจิตตวรรคธรรมบทว่า มารดาบิดา หรือญาติเหล่าอื่นพึงทำเหตุนั้นให้ไม่ได้ จิตที่บุคคลตั้งไว้ชอบพึงทำผู้นั้นให้ประเสริฐกว่าเหตุนั้นได้ จริงอยู่มารดาบิดาเมื่อให้ทรัพย์แก่บุตรทั้งหลายย่อมอาจให้บุตรไม่ต้องทำการงานเลี้ยงชีวิต โดยสะดวกได้ ในอัตภาพเดียวเท่านั้น แต่ชื่อว่ามารดาบิดาไม่สามารถให้สิริ คือให้ทิพสมบัติหรือสมบัติมีปฐมฌานเป็นต้นได้ ส่วนจิตที่บุคคลตั้งไว้ชอบ ย่อมอาจให้สมบัตินั้นได้เพราะฉะนั้นบุคคลควรตั้งจิตไว้โดยชอบจึงจะอำนวยสุขทุกอย่างได้จริงอยู่จิตที่บุคคลตั้งไว้ผิด ย่อมอำนวยทุกข์ทุกอย่างให้พระผู้มีพระภาคเจ้าจึงตรัสว่าพวกโจรพวกคนมีเวรย่อมไม่อาจทำความพินาศใดให้ได้จิตที่บุคคลตั้งไว้ผิดณภายในอย่างเดียว ย่อมทำความพินาศนั้นให้ได้ แล้วตรัสพระคาถาในจิตตวรรคธรรมบทว่าโจรเห็นโจรหรือคนมีเวรเห็นคนมีเวร พึงทำความวอดวายอันใด จิตที่บุคคลตั้งไว้ผิดพึงทำบุคคลนั้นให้เลวกว่าความวอดวายนั้นผู้ใดตั้งจิตอันดำเนินไปผิดในกาลก่อน ภายหลังตั้งจิตดำเนินไปโดยชอบได้ผู้นั้นท่านเรียกว่าผู้มีตนอันฝึกแล้ว ธรรมดาผู้มีตนอันฝึกแล้วย่อมไปสู่ทิศที่ตนไม่เคยไปด้วยเหตุนั้นพระผู้มีพระภาคเจ้าเมื่อจะทรงสอนภิกษุรูปหนึ่งซึ่งเคยเป็นควานช้างจึงตรัสพระคาถาในนาควรรคธรรมบทว่า บุคคลผู้ฝึกแล้วมีตนทรมานแล้วฝึกฝนดีแล้วย่อมไปสู่ทิศที่ไม่เคยไปได้ฉันใดบุคคลพึงไปสู่ทิศที่ไม่เคยไปด้วยญาณเหล่านั้นฉันนั้นไม่ได้เลย ด้วยเหตุนี้บุคคลควรตั้งตนไว้ชอบ ด้วยการตั้งตนอยู่ในคุณธรรมคือ มีศรัทธารักษาศีล มีสุตะ มีจาคะและปัญญา จะนำพาตนไปสู่ความสุขและพ้นทุกข์ได้ บรรยายธรรมะเรื่องการตั้งตนไว้ชอบ พอสมควรแก่เวลา ขอให้ท่านผู้ฟังธรรมะ จงมีอายุวรรณะสุขะพละ คิดสิ่งใดที่เป็นไปโดยชอบประกอบด้วยธรรม ขอสิ่งนั้นจงสำเร็จแก่ท่าน ทั่วกันทุกท่านทุกคนเทอญเจริญพร
ที่จบลงนี้เป็นการแสดงปาฐกถาธรรมเรื่อง การตั้งตนไว้ชอบ โดยพระเทพโสภณ วัดราชบูรณราชวรวิหาร กรุงเทพมหานคร